โดนเฉย เอ้ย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  ไอ้หนุ่ม อิงจะเอาพีซีข้าไปด้วยเหรอ นะ นี่ฮะตรงทางขึ้นเนี่ย ช่องเล็กๆนี่ นี่ โอ้โหเข้าตาเลย ตัวเล็กๆนี่ติดดีเหลือเกิน ปล่อยเข้าไปนะครับ โตก่อน ที่เจอกัน